ทวีปแอฟริกามีเนื้อที่กว้างใหญ่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง มีภูมิอากาศทั้งแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรจนถึงแห้งแล้งแบบทะเลทราย ประเทศส่วนใหญ่มีการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจน้อยลง ประชากรมีฐานะยากจนและประสบปัญหานับนาการ ทั้งปัญหาการเมืองขาดเสถียรภาพ ปัญหาภัยพิบัติ และปัญหาสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม ทวีปแอฟริกามีศักยภาพในการพัฒนาด้านต่างๆ เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีจำนวนประชากรมาก รวมทั้งมีการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจและการส่งเสริมลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น ลักษณะทางกายภาพของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของโลก รองจากทวีปเอเชีย มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ล้านตารางกิโลเมตร หรือประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินของโลก เป็นทวีปที่มีทรัพยากรธรรมชาติมีค่าอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะป่าไม้ สัตว์ป่า และแร่ต่างๆ เช่น ทองคำ ทองแดง น้ำมันดิบ และแก๊สธรรมชาติ ประชากรประกอบไปด้วยชนเผ่าต่างๆ ซึ่งบางเผ่ายังคงดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม ชาวยุโรปมักเรียกว่าทวีปมืดหรือทวีปไม่ใช่หรือวาฬทวีป เนื่องจากเป็นดินแดนที่ไม่มีคนรู้จักมาก่อน และยากต่อการเดินทางสำรวจ ภายหลังได้รับเอกราชจากชาติตะวันตกจึงได้รับการพัฒนาและเริ่มมีบทบาทในประชาคมโลกมากขึ้น ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูด สามสิบเจ็ด องศาเหนือถึง สามสิบห้า องศาใต้ ลองจิจูด สิบเจ็ด องศาตะวันตกถึง ห้าสิบเอ็ด ตะวันออก อยู่บริเวณทางใต้ของทวีปยุโรปและทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย มีทะเลเมดิเตอร์เรเนียและทะเลแดงเป็นเขตกั้น มีเส้นศูนย์สูตรผ่านกลางทวีป ทำให้ครึ่งหนึ่งของทวีปแอฟริกาอยู่ทางซีกโลกเหนือ และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ทางซีกโลกใต้ มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือ จุดทะเลเมดิเตอร์เรเนียและช่องแคบยิบรอลตาร์ ทิศใต้ จุดมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออก จุดมหาสมุทรอินเดียและทะเลแดง ทิศตะวันตก จุดมหาสมุทรแอตแลนติกและอ่าวกินี ลักษณะทั่วไป ทวีปแอฟริกาในปัจจุบันเป็นที่สนใจของนักลงทุนจำนวนมาก และมีเริ่มและเริ่มมีบทบาทในการประชาคมโลกมากขึ้น ด้วยสาเหตุผลส่วนหนึ่งมาจากที่มีทรัพยากรมีค่าหลายชนิด โดยทวีปแอฟริกามีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านคนในช่วงกลาง พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง แบ่งออกเป็น สี่ ภูมิภาค มีประเทศทั้งหมด ห้าสิบสี่ ประเทศ ลักษณะภูมิประเทศ เขตภูเขาคงกงตัวยุคใหม่ของทางตะวันตกเฉียงเหนือ ได้แก่บริเวณเทือกเขาเอตลัส ที่ราบสูงภูเขา และที่ราบชายฝั่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนบริเวณด้านใต้ของเทือกเขาเอตลัส คือทะเลทรายซาฮารา เขตที่ราบสูงภูเขาภาคตะวันออกและภาคใต้ เขตที่ราบสูงและภูเขาสูงทางภาคตะวันออก เป็นเขตที่มีความสูงมากเต็มไปด้วยภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นและดับแล้ว มียอดเขาคิลิมันจาโรเป็นยอดเขาสูงสุดในทวีป ทางตะวันออกมีแอ่งแผ่นดินที่ทุ้มต่ำกลายเป็นทะเลทรายอยู่หลายแห่ง เช่น ทะเลสาบวิกตอเรีย ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เป็นที่สองของโลก เป็นต้น เขตที่ราบสูงภาคตะวันตก เป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีอาณาเขตตั้งแต่ทะเลทรายซาฮาราถึงอ่าวกินี เขตนี้มีที่ราบสูงหินเก่า โดยมีพื้นที่ผิวปกคลุมด้วยหิมะ โกลนปูนทุกรายและดินตะกอน ภูเขาที่สำคัญในเขตนี้ได้แก่ ภูเขาฮากาลาทางฮากาลาทางตอนใต้ของทะเลแอลจีเรีย ภูเขาทิเบตในประเทศชาด ซึ่งเป็นสภาพภูมิประเทศที่มีส่วนช่วยให้เกิดฝนตกในเขตทะเลทราย ทางใต้ของเขตที่มีที่ราบสูงหลายแห่ง เช่น ที่ราบสูงกินี ที่ราบสูงจอส ที่ราบสูงเคเมรูน เป็นต้น ลักษณะภูมิอากาศและพืชพรรณธรรมชาติ ทวีปแอฟริกามีลักษณะภูมิอากาศเด่นคือเมื่อกำหนดเขตภูมิอากาศนับจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปทางทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ มีลักษณะภูมิอากาศเกือบคล้ายกัน แตกต่างกันเล็กน้อยตามปัจจัยควบคุมภูมิอากาศ หนึ่ง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศ ทวีปแอฟริกาในแต่ละพื้นที่มีลักษณะภูมิอากาศและพืชพรรณธรรมชาติที่แตกต่างกันเป็นผลมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ทิศทางเป็นลม ลักษณะภูมิประเทศ ความใกล้ไกลของทะเล ตำแหน่งที่ตั้งและตามละติจูด พายุหมุน กระแสน้ำในมหาสมุทร เขตภูมิอากาศและลักษณะพืชพรรณธรรมชาติ ทวีปแอฟริกามีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ทางซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ และมีเส้นศูนย์สูตรลาดผ่านเกือบทั้งกลางของทวีป ทำให้มีลักษณะภูมิอากาศที่คล้ายคลึงกัน เมื่อกำหนดเขตภูมิอากาศโดยนับจากเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปทางทิศเหนือและลงไปทางทิศใต้ จำแนกได้ดังนี้ ภูมิอากาศแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรรอบอ่าวกินี คลุมน้ำคองโก ชายฝั่งตะวันออกของเกาะมาดากัสการ์ มีอุณหภูมิสูงตลอดปีในฤดูร้อน ฝนตกชุกบริเวณซีกโลกเหนือและฤดูหนาว ฝนตกชุกโลกเหนือซีกใต้ เป็นป่าดิบชื้น ต้นไม้มีลำต้นสูงใหญ่ ใบเขียวอุ่มตลอดปี มีพืชชั้นล่างเป็นเป็นพวกคาร์บอนเฟิร์ม ภูมิอากาศแบบสะวันนา พบบริเวณที่อยู่ติดกับภูมิอากาศแถบศูนย์สูตรทั้งตอนเหนือและตอนใต้ และด้านตะวันตกของเกาะมาดากัส มีภูมิอากาศสูงและความชื้นปานกลาง ฝนตกชุกในฤดูร้อนและแห้งแล้งในฤดูหนาว เป็นทุ่งหญ้าเขตร้อน มีต้นไม้แบบทุ่งประปรายและเป็นป่าโปงสลับกับทุ่งหญ้าสูง ลักษณะภูมิอากาศแบบทะเลทราย บริเวณทะเลทรายซาฮาราทางตอนเหนือ ทะเลทรายนามิบและทะเลทราย คาลาฮารีทางตอนใต้ อากาศร้อนจัดในช่วงกลางวันและเย็นจัดในช่วงกลางคืน เนื่องจากกลางวันท้องฟ้าไม่มีเมฆจึงได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ตก กลางคืนมีพื้นที่ทะเลทรายคายความร้อนได้หมด ปริมาณฝนเฉลี่ยน้อยกว่า ยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อปี กระบองเพชร ไม้พุง และไม้หนาม ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทราย พบบริเวณที่มีระหว่างเขตทะเลทรายกับเขตสะวันนาทั้งตอนบนและตอนใต้ของทวีป และด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะมาดากัส อากาศแห้งแล้งในฤดูหนาวและมีฝนตกชุกในฤดูร้อน เป็นทุ่งหญ้าแบบสั้นๆ มีต้นไม้ขึ้นได้น้อย มักเป็นพืชใบมันเล็กหรือพืชหนาม ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนีย พบใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนีย บริเวณหุบเขาของเทือกเขาเอตลาส ชายฝั่งตอนเหนือของประเทศโมร็อกโก แอลจีเรีย และตูนิเซีย กับชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาใต้ อากาศร้อนแห้งแล้งในฤดูร้อน อากาศอบอุ่นและมีฝนตกในฤดูหนาว ต้นไม้ที่มีใบแข็ง ใบเขียวมัน พุ่มไม้ และพุ่มหนามในลักษณะกึ่งแล้งได้ เช่น คอสโอ และไม้สกุลส้ม มะกอก ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น ชายฝั่งตะวันออกของประเทศแอฟริกาใต้ เลโซโท และเอสวาตินี บางส่วนของเกาะมาดากัสการ์ ไม่มีฤดูแล้ง มีฝนตกทุกเดือน มีความชื้นตลอดทั้งปี ป่าไม้ใบกว้างที่มีการผลัดใบและไม้พุ่ม บางแห่งมีทุ่งหญ้าแบบต้นสูง ภูมิอากาศแบบที่สูงทางตะวันออกของทวีปเช่น ทวีปเขาบริเวณภูเขาคิลิมันจาโร ประเทศแทนซาเนีย ที่ราบสูงเคนยา เคนยา ที่ราบสูงเอธิเบต เอธิโอเปีย ภูมิอากาศลดลงตามลำดับความสูง มีอากาศเขตร้อนบริเวณเชิงเขาและที่ราบสูง สูงขึ้นไปมีไม้สกุลสนและต้นไม้จะน้อยลง จนถึงเส้นขอบหิมะที่มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี ลักษณะทรัพยากรธรรมชาติ แอฟริกามีลักษณะทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันตามเขตภูมิประเทศ เขตภูมิอากาศ โดยทรัพยากรธรรมชาติของทวีปแอฟริกาที่สำคัญ ดังนี้ แหล่งน้ำ ทวีปแอฟริกามีสายมีแม่น้ำสายหลัก คือแม่น้ำไนล์ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของทวีป เกิดจากแม่น้ำสาขาที่ไหลมาจากที่สูงเอธิโอเปีย เป็นแหล่งอารยธรรมของในสมัยโบราณ รองลงมาคือแม่น้ำคองโก ไนเจอร์ วอลตา แซมบีซี ลิมโปโป และเซเนกัล นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบที่พบมากในบริเวณเขตที่สูงด้านตะวันออกของทวีป ได้แก่ ทะเลสาบแทงกันยิกา ทะเลสาบมาวาลามาลาวี ทะเลสาบวิกตอเรีย ในเขตภูมิในเขตประเทศยูกันดาและแทนซาเนีย และเคนยา มีขนาดใหญ่ที่สุดของทวีป สอง ดิน ทวีปแอฟริกามีปริมาณพื้นดินที่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรมได้ค่อนข้างน้อย ตอนเหนือเป็นทะเลทราย พื้นที่ที่มีอุดมสมบูรณ์ในเขตที่ราบชายฝั่ง พื้นที่ด้านตะวันออกในเขตที่ราบกินี และบริเวณลุ่มแม่น้ำสำคัญ เช่น บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนเจอร์ แม่น้ำคองโก แม่น้ำซีบี สาม แร่ ทวีปแอฟริกามีลักษณะทรัพยากรแร่หลายชนิด แหล่งแร่สำคัญอยู่แถบชายฝั่งตะวันแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกาใต้ ได้แก่ ถ่านหิน พบมากในประเทศไนจีเรีย คองโก โมซัมบิก ซิมบับเว เหล็กพบมากในประเทศกานา มอริเตเนีย กินี แอฟริกาใต้ น้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติ พบได้มากในเขตทะเลทรายซาฮาราในประเทศแอลจีเรีย ลิเบีย อียิปต์ รวมทั้งประเทศไนจีเรีย ป่าไม้และสัตว์ป่า ทวีปแอฟริกามีป่าไม้และสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ส่วนใหญ่อยู่บริเวณรอบอ่าวกินี ต่อเนื่องไปถึงที่ราบลุ่มน้ำคองโก ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดคือป่าดิบชื้นบริเวณลุ่มน้ำคองโก และมีป่าเขตอบอุ่นบริเวณภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกในเขตประเทศแองโกลาและกาบอง ไม้สำคัญ เช่น มะฮอกกานี โอซีโอชีบี ไอโลโก เป็นต้น
Veneno, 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 essa miúda é veneno. Ela me põe no ponto. Quando ela me toca, passa sua.